ใช่ค่ะทุกคน ทุกคนคงจะรู้ข่าวกันแล้วสินะคะ เกม gacha life gacha club ทู จะถูกปิดตัวลงค่ะ เนื่องด้วยผู้สร้างเกมลูนิถูกจับกุม ด้วยการสร้างเกมเนื้อหา สิบแปด บวก ที่มามันมีอยู่ว่าทางค่าย
Luname, Luname.
สร้างเกมแต่งตัวผู้หญิงที่เด็กๆเล่นได้ ซึ่งมันเป็นเกมเด็กผู้หญิงแต่งตัว และถ่ายฉากแต่ละฉากมาทำเป็นคลิปลงที่ไหนก็ได้ แต่เหตุนี้น่าจะเกิดนานมาแล้วนะคะ คือผู้เล่นเกมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สร้างตัวละครในเนื้อหา สิบแปด บวก และนำไปเผยแพร่ลงในสื่อต่างๆ ทำให้ผู้คนที่ดูทำตามและนำไปเผยแพร่เช่นกัน มันเลยเกิดเป็นข่าวนี้ขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นข่าวปลอมหรือข่าวจริง แต่ที่รู้ๆคือต่างชาติที่ทำ gacha life ตอนนี้ เขาทำคลิปเคารพยูนิ หรือเอาง่ายๆว่าสร้างมาร์คตัวเอง และทำท่าเคารพ และเขียนด้านล่างว่ายูนิ ทางค่ายเนี่ยทำการลบสีเนื้อใน gacha life ไปแล้ว แต่มันมีอยู่สีสีหนึ่งที่คล้ายๆสีผิวมากๆ ทำให้มีเด็กส่วนใหญ่เอาไปใช้เป็นสีผิวในการแต่งตัว และทำเรื่อง สิบแปด บวก ส่วนเกม gacha club ทู หรือเกม gacha life สอง ได้ทำการลบสีเนื้อทั้งหมดออกหมดแล้ว ไม่เหลือแต่ไม่มีคนเล่น คืออันที่จริงมันก็มีแหละ แต่มันมีน้อยมาก เพราะคนที่เล่นจะเป็นคนที่ทำคลิปทั่วไปไม่ทำแนว สิบแปด บวก และแน่นอนว่าตอนแรกที่ได้ยินข่าวนี้มันก็เป็นเมื่อสองสัปดาห์ก่อน เป็นคลิปต่างชาติทำ gacha life เพราะว่าฟีดเรามันจะมี gacha life ของต่างชาติเยอะ แล้วก็เจอเขาเคารพยูนิกัน แล้วก็เลยไปตามข่าวมา แล้วก็พบว่ายูนิถูกจับ มันคือต่อมน้ำตาแตกเลยตอนนั้น ก็สำหรับใครที่ชอบเล่น gacha life นะคะ หรือติดตาม gacha life มากๆ ก็จะรู้นะคะ แล้วก็ทำใจซะนะ ถ้ามันเป็นข่าวปลอมก็จะดีใจเลย แต่นี่มันไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอให้มันเป็นข่าวปลอมนะ เขาอยากให้มี gacha life